สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็มีตัวเลขมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับผมสูตรวันจันทร์ วิ่งเก้านะงวดก่อนนะเต็มเต็มนะครับผม จับคู่ให้ก็เก้าศูนย์เต็มเต็มนะครับผมแต่ไม่ได้เขียนบอกนะบนล่างนะ ลืมเขียนไป ก็มาดูงวดวันที่สิบหก เมษายนสองห้าหกเจ็ด สูตรวันอังคาร วิ่ง บนล่างนะ มีแปดมีสาม จับคู่ให้ สามแปดสี่แปด ห้าแปดเก้าแปด ถ้าสามมาหนึ่งสามเก้าสาม เจ็ดสาม ห้าสามนะครับผม ไพทูรย์พารวยนะ หมดก่อน ใครตามก็จะถูกเต็มๆอยู่นะครับผม วันนี้ก็ไม่แน่นะมีสิทธิ์ได้ลุ้นนะ วันนี้ ต้องมาถ้าไม่บนก็ล่างสักชุดหนึ่งนะครับผม ยังย้ำเตือนเสมอนะครับผม เอฟ ซี ทำการบ้านบ้างก็ดีนะครับผม ชอบชุดไหนตัวไหนก็ไปเขียนทำนายฝันดูก่อนนะครับผม การลงทุนคือความเสี่ยงนะครับผม ก็ไม่มีใครอาจรู้ได้ว่าเลขจะออกตัวไหนนะครับผม ครับคลิปนี้ก็แค่แนวทางไม่สนับสนุนให้เล่น การพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องด้วยนะครับผม ก็อย่า ดูให้จบนะครับผมอย่า ข้ามโฆษณานะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับผม ได้ไปหาตัวเลขเด็ดตัวเลขดังมานำเสนอนะ ทางช่องก็ไม่มีอะไรมอบให้นอกจากคำอวยพรหลับก็ให้ได้เงินหมื่น ตื่นให้ได้เงินแสนคิดปรารถนาสิ่งไหน ให้สมใจทุกประการนะครับผม สวัสดีครับ